อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดาสวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าขอยืมรถปิกอัพของคุณพ่อตามาครับเนื่องจากว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยจะเอาไปซ่อม แล้วก็ทำให้ผมนึกถึงไงครับว่าเอ๊ะคลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีเรื่องของการไปชิมอาหารแน่นะครับฉะนั้นท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆนะครับติดตามดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ผมจะนำไปทำอะไรบอกคร่าวๆก่อนก็ได้ครับว่ามีพี่น้องมุสลิมเราอะครับเขามีกิจการในเรื่องของอ่าเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เป็นร้านหนึ่งครับที่ผมขอแนะนำว่าร้านนี้นะครับการแนะนำลูกค้าดีมากเดี๋ยวตามผมไปแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะไปที่ไหนกันแต่ที่แน่ๆวันนี้จะไม่มีการชิมอาหารขอคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับในช่วงนี้ที่ว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้พาไปชิมอาหารแต่พาไปแนะนำกิจการของมุสลิมเรานะครับที่ควรจะเรียกว่าอุดหนุนกันนะครับตามไปครับ
อ่ะป๋าไม่ลงเหรอ
ลงดิลงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เนี่ย ลงอ่ะเปิดดิเบาะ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 หนูไม่เปิดให้ป๋าลงไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่า อ่าถึงแล้วครับเพื่อนๆครับนี่ครับกิติยนต์เครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นหญ้าเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดกิ่งจำหน่ายรับซ่อมพร้อมอะไหล่นี่ครับร้านนี้แหละครับที่ผมบอกว่าผมจะพามาในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาสองตัวมาให้ทางบางรอซีดหรือบางกิติเนี่ยนะครับเขาได้ดูแลให้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรเขาทำอะไรเขาบริการอะไรตามผมไปข้างในนะครับ ครับเพื่อนๆผมอยู่กับบางรอซีดนะฮะเครื่องตัดหญ้าต้องบอกว่าอันนี้เป็นกิจการของมุสลิมนะผมขอแนะนำนะครับเรื่องของอุปกรณ์ตัดหญ้ามีให้เพื่อนๆได้เห็นวันนี้มาเนี่ยเสียงดังนิดนึงแล้วก็รบกวนบางก็ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ลูกค้าที่มาเนี่ยบางก็จะแนะนำเลยว่าบ้านเราหญ้าขึ้นแบบไหนหินเยอะไหมเขาจะแนะนำเรื่องของใบมีดลักษณะการใช้ใบให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ
ถ้าเป็นหญ้าสวนก็ส่วนใหญ่จานกลมติดใบมีดจะดีกว่า
อืม
ลักษณะใบมันจะดีกว่าครับการใช้งาน
ถ้าถ้ามันมีหินก็โอเคใช่ป่ะครับ
ครับถ้าอย่างนี้ก็ตัดได้ให้สูงสูงจากพื้นที่ดินไปหน่อยให้มันพ้นเราจะได้เห็นหินเห็นอะไรได้
อ๋อ
แรกๆเราอย่าเพิ่งไปตัดติดเราให้สูงพื้นจากพื้นก่อนประมาณคืบหนึ่ง
อืม
เราจะได้มองเห็นแล้วเวลานั้นเราค่อยๆตั้งมันจะดีกว่าครับถ้าเราไปตัดต่ำเลยเนี่ยบางทีมันมีขวดหินขวดอะไรเงี้ยการแป๊บเดียวก็จะกระเด็นจะอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
มันจะอันตราย
ยังไงขอบคุณบางมากนะครับวันนี้ผมเอามาเปลี่ยนด้วยเดี๋ยว
ได้ด้วยความยินดี ได้ครับ
ฝากให้บางดูแลให้ผมนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับยินดีครับได้ครับ
ได้ครับครับผมครับตอนนี้พูดถึงพูดถึงหญ้าหญ้าแต่ละอย่างเนี่ยมันมันก็มี
ความเหนียวความอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันแล้วถ้าก็ถ้าจะเอาตัดก็บางทีมันต้องขึ้นอยู่กับประเภทมัน
มี ครับ
บางคนเป็นเอาหญ้ารกแล้วไปตัดเป็นเอ็นเงี้ยมันก็จะเปลืองเอ็นเครื่องสึกหรอไวแต่ถ้าจะให้ดีก็คือจานกลมติดใบมีดแล้วก็สำหรับหญ้ารกๆอะไรเงี้ยครับก็จะดีกว่า
อืม อืมครับ
มันต้องขึ้นอยู่กับเหมาะกับหญ้าเหมาะกับงานมันนะครับ
ร้านบางนี่อยู่ตรงไหนฮะอยากให้บอกพิกัดนิดนึง
อ่าอยู่ถนนประชาร่วมใจคูซ้ายนะครับอยู่ระหว่างประชาร่วมใจสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบเก้าเลยแยกบาแลมาหน่อยบาแลกีเวครับก็อยู่ระหว่างกลางสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบเก้าครับก็อยู่ใกล้ๆ
อืม ครับ อืม หยุดวันหยุดล่ะ
เปิดทุกวันครับ
แล้วที่นี่นอกจากขายอุปกรณ์ตัดหญ้าทั้งหมดแล้วเนี่ยครับรับทำอะไรอีกป่ะฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็มีรับซ่อมเรื่องจำหน่ายอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืมยังไงเพื่อนๆแวะมานะครับที่นี่ครับ
ได้ด้วยความยินดีครับ
แล้วก็ บางรอซีนี่ถ้าบางรอซีไม่อยู่ ผมผมมาครั้งหนึ่งโอ้โหลูกน้องลูกน้องอย่างนี้เลยแนะนำตลอดถามว่าลักษณะหญ้าเป็นแบบไหนหญ้าสูงขนาดไหนรับรองเพื่อนๆไม่ผิดหวังนะครับสำหรับร้านนี้แนะนำนะครับสำหรับรอซิดเครื่องตัดหญ้า
ช่าง ครับผม
กิตติยนต์ใช่ไหมฮะ
ครับกิติยนต์นะ
กิตติยนต์นะฮะแวะมาได้นะครับตามที่บางท่านเขาได้บอกไปนะครับวิธีการอาจจะมีทำไงครับบาง
ครับอย่างเราใช้นานๆใช้ทีก็หกเดือนสักครั้งหนึ่งก็จะดีกว่าครับจะทำให้หางไม่สั่นและเครื่องมันจะนิ่งกว่าเวลาเราตัดจะไม่สะท้านมือครับมันก็จะใช้งานได้ดีกว่าครับ
ฮะ เวลาเราอัดเองอ่ะ
ก็สามารถดึงออกมาได้เลยดึงออกมาได้ดึงออกมาแล้วก็ทา
ดึง ดึงแล้ว ทาทีละอันหรือว่าหรือว่ายังไง
ครับ ถ้าในหางเนี่ยถ้าเราอัดไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยปีหนึ่งแต่ถ้าตรงหัวเกียร์จุดนี้นะครับใช้นิ้วอัดได้เลยอันนี้ก็สักสามเดือนถึงหกเดือนหนึ่งครั้งครับ
อืม ครับ
ก็จะโอเคกว่ามันจะไม่สั่นแล้วพวกลูกปืนหัวเฟืองก็จะไม่พังนะครับ
ครับ
ก็จะใช้ได้ยาวๆครับ
เป็นความรู้อย่างมากเลยนะฮะนอกจากที่จะได้ใช้ประโยชน์จาก <laughs> เครื่องตัดหญ้าแล้วมีความรู้มากมายในเรื่องของการตัดหญ้าด้วยนะครับมันเป็นมันเป็นศาสตร์และศิลป์จริงๆนะครับในทุกๆอาชีพในทุกๆกิจการฉะนั้นเพื่อนๆครับผมอยากจะบอกว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็เรื่องของการโอภาปราศัยผมมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับแนะนำที่ดีเกิดขึ้นจากลูกน้องของที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกิตติยนต์หรือว่าบางโรซีสที่ใช้ชื่อเฟซว่า บางโรซีสเครื่องตัดหญ้านะครับลองไป search หาดูได้นะเพื่อนๆครับนี่บางโรซีนะฮะเขาสาธิตวิธีการตัดวิธีการที่จะใช้ใบแบบนี้ใช้ยังไงเห็นไหมครับว่าถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะเราจะได้รู้ว่าใบแบบไหนเหมาะกับงานตัดหญ้ายังไงด้วยนั่นเป็นอีกอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำดูนะครับเนี่ย นี่แหละครับที่อยากจะบอกว่า มามาที่นี่แล้วเนี่ยนะครับ ได้ซื้อของแล้วได้รับคำแนะนำอย่างดีด้วยนะครับท่านแนะนำให้เราดูด้วยเห็นไหมครับ นี่ครับ ใครไปทำไม่เป็นนะครับมาดูตรงนี้จะรู้เลยนะครับว่าใช้ได้เลย
พวกนี้จะไม่กระเด็นครับจะตัดตามขอบปูนขอบอะไรได้ครับมันก็จะละเอียดกว่าแต่ถ้าอย่างที่ใส่ให้ตัวสองจังหวะพวกนั้น
ครับ อ่า
ใบมันจะสำหรับหญ้ารกๆหญ้าป่าใช้ได้ดีกว่าครับ
อืม
มันก็จะเหมาะกันคนละอย่างครับ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับบังครับ
ได้ครับยินดีครับ
ครับครับ ครับอ่าบังครับพูดถึงว่าการบริการที่เนี่ยเรื่องของการนำมาซ่อมอะครับบางทีคนที่เขามีการจัดสวนของเขาเนี่ยเขาเอาเครื่องมาซ่อมเอาเครื่องมาทำเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับจากเราในการอำนวยความสะดวกคืออะไรครับ
ก็คือถ้ามาถึงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราเรื่องอารุงอะไหล่เนี่ยเราจะมีครบส่วนใหญ่นะฮะเกี่ยวกับเครื่องยนต์การเกษตร เวลามาถึงปุ๊บก็อยากให้ลูกค้ายืนรอได้เลย แล้วก็สามารถรอได้เลย เช็คเบื้องต้นก่อน ถ้าลูกค้าตกลงซ่อมเราก็เรื่องอะไหล่ลูกค้าก็รู้ได้เลยว่าเราเปลี่ยนอะไหล่ตัวไหนอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะเข้าใจแล้วจะแนะนำวิธีการใช้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าบางทีเครื่องที่เป็นตัวใหญ่ๆก็ต้องตีราคาก่อนซ่อม
ครับ
ถ้าลูกค้าไม่ซ่อมเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าบริการนะครับ
สุดท้ายผมเรียนถามอย่างนี้ครับว่าถ้าพูดถึงความพิเศษของกิติยนต์เครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับความพิเศษของร้านบังเนี่ยเลยคืออะไรฮะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ซ่อมและรอได้เลยซะส่วนใหญ่นะฮะไม่ต้องทิ้งเครื่องไว้ไม่ต้องเสียเวลา
อืม ครับ
บางทีเป็นแค่เล็กๆน้อยๆก็สามารถยืนรอได้เลยครับแป๊บเดียวครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับสั่งอะไรอ่ะ
ฮะ
สั่งอะไรอ่ะ
ชาเขียว
ฮะ
ชาเขียว
ชาเขียวทำไมอ่ะให้มาถ่ายงานกินซะละ
ไม่เป็นไรป๋า ป๋าป๋าป๋าไม่ได้กินป๋าบอกป๋าจะไม่กินกินเอง
ฮะ กินดิอ๋อเหรอ
เอา
ขอขอ
จะกินไหม
ไม่กินงานนี้ดื่มหิวน้ำนี่นี่นี่ให้เพื่อนๆเห็นนิดนึงนะครับมาถึงกิติยนต์แล้วเนี่ยนะครับเขายังมีเมนูน้ำด้วยนะฮะ
เอาไม่
เมนูชานมไข่มุกเพื่อนๆมาเนี่ยนะครับความร้อนนี่จะบรรเทาลงไปเลยนะนมนมสดทูโทน ติ๊กเห็นป่ะ ฮะเห็นว่านมสดทูโทนด้วยอ่า
โอ้โหไม่เห็นแต่โฟกัสสิ
อ่ามีนะฮะ นมสดทูโทนเมนูชานมไข่มุกอิตาเลียนโซดาฉะนั้นนะฮะเพื่อนๆมาที่นี่นะฮะถ้ามีความร้อนอยู่นะฮะดับกระหายได้เลยนะครับร้านนี้บริการอยู่นะครับสั่งอะไรไปอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกสั่งให้ป๋าป่ะ
ไม่ได้จับ
<laughs> อยากกินด้วยอ่ะเอานี่ดีกว่านมสดทูโทนกาแฟ วันนี้ไม่ชิมครับวันนี้ดื่มดื่มกับผมนี่แหละ <laughs> บอกแล้วไงวันนี้ไม่มีกินไม่มีชิมดื่มอ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่ฮะเดี๋ยวชิมกัน
ป๋าน้ำเป็นไงบ้าง
นี่ไงได้ละ ก็จบคลิปนี้นะฮะด้วยกับการคลายร้อนด้วยกับ นมสดกาแฟบอกแล้วไงฮะว่ามีมาคลิปนี้เนี่ยนะครับไม่มีชิมแต่มีดื่มนะฮะเพราะว่าอดไม่ได้จริงนะครับนอกจากจะกินแล้วนะฮะก็ต้องมีดื่มด้วยนะเพราะตอนนี้เนี่ยหิวเหลือเกินขอดื่มก่อน ผมจะบอกเพื่อนๆว่ารสชาติดีนะครับมากิติยนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าหิวเนี่ยนะครับก็แวะแล้วก็รับประทานได้นะฮะดื่มฮะไม่ใช่รับประทานดื่มได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับค่าบริการของเขานี่ไม่แพงนะครับผมนำมาเนี่ยไม่แพงครับไม่แพงตั้งใจมาเนี่ยน่าจะหมดหลายตังค์นะหมดไม่กี่ร้อยเองครับสองเครื่องนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของการอัดจาระบีให้ด้วยก็ฝากคลิปนี้ไว้กับกิติยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับโดยบังรอซีดนะครับที่ดูแลอย่างดีถ้าบังรอซีดมาอยู่ทีมงานของเขาน้องๆของเขาดูแลอย่างดีแนะนำอย่างดีเลยฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ไม่มีชิม ไม่มีกิน แต่มีดื่ม
ดื่ม
ใช่ไหมอาติ๊บ
ใช่
ลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีครับ